นอน นอนเอามิให้น้องดมประจำ ดูท่านอน ดูท่านอน แอนนี่ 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 ทำไมนอนอย่างนั้นน่ะ ดูน้อง <laughs> น้องก็ชอบนอนอย่างนั้น แอนนี่ วัน วัน หนูลีน่า โอ้ย ลีน่าก็จะนอนด้วย ลีน่าก็จะนอนเหมือนกัน หนูลีน่า อ่ะ หนูลีน่า หนูลีน่า ทำไมนอนท่านี้กันล่ะคะลูก ลูกสาวบ้านนี้มีแต่ตัวเรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ อันนี้ลูกสาวมีแต่ตัวเรียบร้อยค่ะ โอ้ นอน ท่านอนก็จะมีแต่แบบเรียบร้อยค่ะ นอนแบบผ้าพับไว้ค่ะ โดยเฉพาะไอ้อ้วนค่ะ ดูค่ะ เรียบร้อยค่ะ นอนไม่สุภาพอะ บ้านนี้ไม่มีนะคะ บอกไว้เลยค่ะ บ้านนี้นอนเรียบร้อย เรียบร้อย ดูสิคะ ดูแต่ละตัวสิคะ โอ้ย ดูสิคะ ให้ดูนะคะ ให้ดูนะคะ นอนโชว์พุงแตกค่ะ นอนเรียบร้อยสุดๆค่ะ นอนแต่ละตัวนะคะ ดูหนูลีน่านะคะ ลีน่าน้อย อาลีน่าน้อย แม่เสือสาวของหม่ามี้ อาแม่เสือสาว แม่นางแบบของหม่ามี้นะเนี่ย แม่นางแบบน้อย ว้าว ส่วนไอ้อ้วน ไอ้อ้วนเหรอ อ้วนก็นอนเรียบร้อยค่ะ โอ้ย นอนเรียบร้อยสุดๆค่ะ แม่สอนไว้ค่ะ เป็นผู้หญิงต้องนอนเรียบร้อยค่ะ อื้อหือ มันน่าขยำสุดๆเลยเนาะ เนี่ย มันน่าขยำ <laughs> หมั่นเขี้ยว โอ้โห ยิ่งพูด เรียบร้อยค่ะ ลูกบ้านนี้เรียบร้อยค่ะ นอนเรียบร้อย จริงๆ จริงๆนะคะ นอนไม่เรียบร้อยอะไม่มีหรอกค่ะ ดูสิคะ เป็นสาวเป็นนางหม่ามี้สอนค่ะ ต้องนอนแบบ เนาะ หุบๆค่ะ ต้องนอนหุบไว้ค่ะ <laughs> หุบกันจังเลย หุบกันจังเลย <laughs> หมั่นเขี้ยว จกพุงจกตัว อิ้ว อะ ปี๊บปี๊บ อะ ปี๊บปี๊บ นี่เธอ เด็กๆ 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 นอนใหม่ได้ไหมลูก หืม มามีพูดประชดตั้งนานแล้วเนี่ย ยังนอนท่านี้อยู่เลยเนี่ย ฮะ ประชดนานแล้วนะเนี่ย ประชดนานแล้วนะเนี่ย หืม พูดประชดนานแล้วเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยดู นี่ก็ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ยิ่งพูดยิ่งนอน ยิ่งพูดยิ่งเพลีย <laughs> มันน่าหมั่นเขี้ยว น่าหมั่นเขี้ยว อ้วน น้อยอ้วน ดูตัว โอ้โห อิบ โอ้ย มิมิมิ สองสาว